ครับผมก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมเองนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอ่านี่เลยนะครับผมนะก็จะเป็น pickguard กันรอยนะครับผมนะสำหรับกีตาร์โปร่งนะครับผมนะ ก็ pickguard ตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าจะกันแบบว่าเวลาเราตีคอร์ดดีด pick ลงไปที่กีตาร์นะครับผมนะแบบบางทีมันอาจจะไปถูตรงเนื้อไม้ตรงอ่าหน้าไม้กีตาร์ได้นะครับผมนะก็เพียงแค่เราอ่าเอาตัวนี้นะครับผมนะไปติดนะครับผมนะก็ pick จะไม่กินหน้าไม้กีตาร์นะครับผมนะมันก็จะมาเป็นรอยที่ตรงนี้แทนก็คือเป็น pickguard กันรอยนะครับผมรอยเราดีดกีตาร์นั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนพลาสติกนะครับผมนะกันรอยอย่างดีนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นแบบกาวสองหน้านะครับผมนะก็สามารถลอกลอกกระดาษด้านหลังแล้วก็ติดได้เลยนะครับผมนะหรือจะไปตัดแต่งก็ตามใจชอบได้เลยนะครับผม นี่ก็ pickguard กีตาร์โปร่งตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสนใจ pickguard แบบอื่นก็สามารถเดินทางมาซื้อที่ร้านได้นะครับนี่โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ